หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด เมื่อจิตใจที่รับพระคริสต์เอาไว้ คนคนนั้นก็ได้รับพลังอำนาจที่จะดำเนินชีวิตเหมือนชีวิตของพระคริสต์ได้ ถ้าพวกสาวกของพระคริสต์ยอมเปิดหัวใจทั้งหมดรับเอาพระคริสต์แล้วชีวิตและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะดำรงอยู่ในใจ คอยเปลี่ยนแปลงพวกเขาตามพระลักษณะของพระองค์ เหตุฉะนี้โดยผ่านของประทานจากพระเจ้าที่ทรงให้โดยไม่คิดมูลค่า สาวกจึงมีความชอบธรรมตามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ แต่พวกฟาริสีปฏิเสธพระคริสต์ เพราะเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า โรมบทที่10ข้อ3อยู่เพื่อองค์พระคริสต์ด้วยชีวิตสัตย์จริง สิ่งใด พอพระทัย ข้าจะทำด้วยดี ภักดีพระผู้ไถ่ ด้วยจิตใจ เปรมปรี เป็นทางที่พระเจ้าประทานพรแก่ข้า โอว่าพระองค์ผู้ทรงช่วยโปรดด้วยข้ามอบกายให้ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชน ให้ข้าพ้นจากความตาย พระอื่นดืนไปไม่เชื่อใคร หัวใจข้าคือบัลลังก์ แต่นี้ไปขอถวายชีวิตโอพระคริสต์โปรดปราณี อยู่เพื่อองค์พระคริสต์รักษาชีวิตไว้ ด้วยชีวิตจิตใจ ขอรับใช้ใกล้ชิด พระองค์ทรงเมตตา ต่อบรรดา ชีวิต ช่วยปลี เปลืองจากทุกข์ให้สุขใน ดวงใจ โอว่าพระองค์ผู้ทรงช่วย โปรดด้วยข้ามอบกายให้ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชน ให้ข้าพ้นจากความตาย พระอื่นดืนไปไม่เชื่อใคร หัวใจข้าคือบัลลังก์ แต่นี้ไปขอถวายชีวิตโอพระคริสต์โปรดปราณี เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน23 ตุลาคม ความหวังอันน่ายินดี ในขณะที่เรากำลังรอคอยความหวังอันน่ายินดีและการมาปรากฏของพระสิริของพระเจ้ายิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ทิตัสบทที่2ข้อ13พระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงไปจัดเตรียมคฤหาสน์สำหรับเราเพื่อว่าพระองค์จะอยู่ที่ไหนเราก็จะอยู่ที่นั่นด้วย เราจะอาศัยอยู่กับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีในแสงสว่างบนพระพักตร์อันงดงามของพระองค์ หัวใจของข้าพเจ้ากระโดดโลดเต้นด้วยความปิติยินดีและเบิกบานใจกับความหวังในภายหน้า เราใกล้จะถึงบ้านแล้ว บ้านของเราในสวรรค์ บ้านที่แสนอบอุ่น เป็นบ้านตลอดนิรันดร์กาลของเรา ข้าพเจ้ามีความยินดีตลอดทุกเวลานาทีที่พระเยซูทรงพระชนม์เพราะว่า พระองค์ทรงพระชนม์เราถึงจะมีชีวิตเช่นเดียวกับพระองค์ได้ จิตใจของข้าพเจ้ากล่าวสรรเสริญพระเจ้า ในพระเยซูมีความสมบูรณ์ครบถ้วน มีทุกสิ่งพร้อมให้แต่ละคนสำหรับทุกคน แล้วทำไมเราจะต้องอดตายหรืออดอยากในต่างแดนเล่า ข้าพเจ้าหิวกระหายหาความรอด ต้องการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าทุกประการ เรามีความหวังที่น่ายินดีในพระเยซู มีความมั่นใจในการเข้าไปหลังม่านวงเล็บเปิดในอภิสุทธิสถานห้องบริสุทธิ์ที่สุดคือพระเยซูอยู่ในห้องนั้นวงเล็บปิด มันปลอบโยนเรา เมื่อมีความทุกข์ทำให้เรายินดีท่ามกลางความปวดร้าว ขับไล่ความมืดมนที่อยู่ล้อมรอบเรา ทำให้เรามองผ่านสิ่งเหล่านั้นไปยังชีวิตอันอมตะและนิรันดร์ ทรัพย์สมบัติของโลกไม่ใช่สิ่งจูงใจเรา เพราะเมื่อเรามีความหวังนี้ เราจะมีความหวังเหนือทรัพย์สมบัติของโลกที่จะมอดหมดไปได้ และยึดมั่นเอามรดกที่ไม่เน่าเปื่อย ทรัพย์สมบัติซึ่งมีความคงทนไม่เน่าเปื่อยไม่ด่างพร้อยไม่ซีดจางหายไปไหน ร่างกายมนุษย์ของเราอาจตายและถูกฝังไว้ในหลุมฝังศพ แต่ความหวังอันน่ายินดีดำรงอยู่ต่อไปจนถึงวันแห่งการเป็นขึ้นมาจากความตาย เมื่อพระสุรเสียงของพระเยซูเรียกผู้ที่หลับอยู่ในผงคลีดินให้ออกมา เวลานั้น เราจะมีความชื่นชมยินดีในความหวังอันรุ่งโรจน์นั้นได้อย่างเต็มเปี่ยม เรารู้จักพระองค์ที่เราเชื่อ เราไม่ได้วิ่งแข่งอย่างไร้ประโยชน์หรือทำงานโดยเปล่าประโยชน์ บำเหน็จรางวัลแห่งศักดิ์ศรีสูงส่งอยู่ต่อหน้าเรา เป็นบำเหน็จจากการวิ่งแข่ง ถ้าเรามีกำลังใจทำด้วยความอดทนภาคเพียร เราก็ย่อมจะได้รับรางวัลอย่างนั้นแน่นอน มีความรอดสำหรับเราทั้งหลาย แล้วทำไมเราถึงออกห่างจากน้ำพุนั้นล่ะ ทำไมไม่เข้าไปและดื่มเพื่อจิตวิญญาณของเราจะได้สดชื่น มีความชุ่มชื่น เพิ่มพลังชีวิตชีวา เพื่อจะได้เบ่งบานในพระเจ้า ทำไมเราจึงยังยึดติดแน่นอยู่กับโลกนี้เล่า มีบางสิ่งซึ่งดีกว่าโลกที่เราควรพูดถึงและคิดถึง เราสามารถมีสวรรค์อยู่ในความคิด โอ้ขอให้เราอยู่ในความรักและอุปนิสัยอันดีงามของพระเยซู ในพระอุปนิสัยที่ไร้ด่างพร้อย และด้วยการมองไปที่พระองค์เราก็จะเปลี่ยนแปลง มีฉายาเดียวกันกับพระองค์ ให้เรามีความกล้าหาญและมีความเชื่อในพระองค์เถิด เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระรู้พระรักกังวล แม้แต่กับข้าไม่มีรักใดจะเทียบด้วยคาบารี พระโปรดยกโทษบาปข้า เป็นไป ได้หรือฉันรู้พระรักพระกังวลแม้แต่ กับข้า พระรู้พระรักกังวล แม้แต่ กับข้า ไม่มีรักใดจะเทียบด้วยคาบารี พระโปรดยกโทษบาปข้า เป็นไป ได้หรือฉันรู้พระรักพระกังวลแม้แต่ กับข้า